สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์ นิธากรครับ หรือที่ใครๆเรียกว่าหมูครับ ครับ ปัจจุบันทำอาชีพนายหน้าครับทำไมถึงต้องมาเป็นนายหน้า ก่อนอื่นครับคือหนึ่งเราเป็นคนที่ชอบเที่ยวครับ แล้วมันไม่มีไม่กี่อาชีพครับที่ว่า สามารถทำงานแล้วก็เที่ยวได้ นะครับผม เพราะส่วนใหญ่แล้วคนเราชอบทำงาน รอวันหยุดวันเดียวแล้วถึงค่อยจะได้ไปเที่ยว มันก็ มันถึงมันเลยกลายเป็นโจทย์ที่ว่าทำยังไงเราถึงได้จะได้ทำงานได้ด้วยแล้วก็เที่ยวได้ด้วย ก็เลยกลายมาเป็นอาชีพนายหน้าเนี่ยแหละครับ พูดถึงงานอดิเรกที่เราชอบทำนะครับ ก็จะเป็นการเที่ยวชอบเที่ยวภูเขาน้ำตก แล้วก็ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นธรรมชาตินะครับที่ชอบเที่ยวจะให้มันเข้ากับอาชีพนี้ยังไงใช่ไหมก็คือมันสามารถ งานนี้มันสามารถทำได้ทุกที่ครับ ผมอยู่หัวหิน ผมอยู่พัทยาผมก็ทำงานได้ ไปภูเก็ตผมก็ทำงานได้ ขอให้มีเครื่องมือแค่นั้นเอง คือเราสามารถเที่ยวไปด้วยและทำงานได้ด้วย มันไม่จำเป็นครับว่าเราจะต้องอยู่ในออฟฟิศหรือว่าอยู่ในสถานที่ที่ทำงาน Farming หรือโซนที่โซนทำงานที่ผมถนัดนะครับ หรือว่าที่ทำงานอยู่ก็จะเป็นโซนรามอินทรา ดอนเมืองสะพานใหม่รังสิตนะครับ แล้วก็พระรามสาม บางคนสงสัยว่าทำไมถึงพระรามสามเพราะว่าเป็นโซนที่เรามาบ่อย เรามาวินเนอร์บ่อย ก็ยังเป็นโซนที่เราถนัด แล้วเดิมทีเราอยู่พระรามสามก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยแยกแล้วก็ย้ายไปอยู่โซนรามอินทราวัชรพลสะพานใหม่ ทรัพย์ที่ถนัดนะครับก็จะเป็นบ้านคอนโดนะครับ แล้วก็ที่ดินหรือว่าเป็นอสังหาอะไรละที่สามารถขายได้ครับ ผมถนัดหมดเลย นะครับผมก็จะเป็นเคสที่ดินครับ เป็นที่ดิน สองร้อยตารางวานะครับสองร้อยตารางวาจำได้ว่าใช้เวลาขายเพียงหนึ่งคืนนะครับผมรับมาวันพฤหัสนะครับ แล้วเจรจากันภายในวันศุกร์แล้วก็ตกลงนัดทำสัญญาทำหนังสือจะซื้อจะขายทำไมถึงมันถึงขายได้เร็ว เพราะว่าเราทำงานใน Farming เรารู้อยู่แล้วว่า พื้นที่นั้นราคาเท่าไหร่ ราคาตลาดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วการโฆษณาของเราทำอะไรได้บ้าง แล้วก็เหมาะกับลูกค้ากลุ่มประเภทไหน สิ่งที่ประทับใจนะครับ เวลาเราขายได้ก็คือมากกว่าเรื่องของเงินทองนะครับผมมันก็คือรอยยิ้มของเจ้าของบ้าน แล้วก็รอยยิ้มของผู้ซื้อ จะฝากถึงคนที่เริ่มหรือว่ากำลังจะทำอาชีพนายหน้านะครับ ผมจะฝากไว้หนึ่งอย่างครับคือเรื่องของวินัย อาชีพนายหน้าเนี่ยเป็นอาชีพที่อิสระก็จริงครับแต่คุณต้องมีวินัยสูงเพราะไม่มีหัวหน้าไม่มีฝ่ายนู้นฝ่ายนี้เข้ามาบังคับนะครับคุณต้องบังคับตัวเองคุณต้อง control ตัวเองให้ได้งานมีอยู่ทุกที่ครับผมขึ้นอยู่กับว่าคุณจะลงมือทำเมื่อไหร่ถ้าใครที่เริ่มทำหรือกำลังจะทำนะครับฝากอย่างเดียวครับวินัยในการทำงานครับขอให้คุณกล้าที่จะทำ ประสบความสำเร็จแน่นอนครับ ก็สิ่งที่ที่ผมอยากเห็นก็คือ นายหน้าเนี่ยมีมาตรฐานคือเข้าไปหาใครเข้าไปหาลูกค้า คนไหนก็ไม่มีการหนีครับเวลาคนบอกอาชีพนายหน้าเนี่ยทุกคนจะต้องแบบยี้แล้วก็แบบจะไม่มีใครค่อยเข้าเข้าใกล้นะครับผมก็อยากเห็น มาตรฐานของนายหน้านะครับผมอา อาชีพนี้ที่ว่าเวลาเดินเข้าไปไหนแล้วคนก็ต้อนรับให้สามารถไปได้ทั่วโลกครับ